ใครที่เคยเล่นหมากฮอสกับคอมเนี่ย น่าจะเคยเจอปัญหานี้กันนะ คือแพ้แบบเดิมๆ แพ้ท่าเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมา วันนี้แหละครับ เราจะมาแฉ มาไขความลับท่าไม้ตายที่คอมพิวเตอร์ชอบใช้เล่นงานเรากัน ใช่เลยคำถามก็คือทำไมคอมมันถึงเดินหมากแบบนี้ตลอดเลย คือมันมีอยู่ท่าเดียวนี่แหละครับ ที่ไม่ว่าจะไปเล่นกับโปรแกรมไหนนะ เจอเหมือนกันเป๊ะ มันเหมือนเป็นสูตรสำเร็จเลย จนอดสงสัยไม่ได้ว่า เอ๊ะ มันมีความลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า และท่าที่ว่านั่นก็คือท่าหมากตัดหน้านั่นเอง คือมันเป็นท่าที่เราจะเจอได้ในโปรแกรมหมากฮอสแทบจะทุกตัวเลยนะ ตั้งแต่รุ่นเก่าๆ อย่าง Dr. House ไปจนถึงโปรแกรมระดับเทพๆ อย่าง Marisa ก็ยังใช้ คือมันเหมือนเป็นกลยุทธ์พื้นฐานที่คอมทุกตัวถูกฝังชิปมาเลยก็ว่าได้ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าใจกลยุทธ์ของคอมเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจสนามรบกันก่อน นั่นก็คือหัวใจของกระดานหมากฮอสนั่นเองครับ จุดที่ว่าเนี่ยนะครับ มันก็คือตำแหน่งหมายเลข18 ช่องนี้เนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในช่วงเปิดเกมเลยก็ว่าได้ครับ มันคือทำเลทองคำฝังเพชรเลย ใครยึดได้ก่อนนะ แทบจะคุมเกมได้ทั้งหมดเลย การต่อสู้ในช่วงแรกๆเนี่ยแทบจะพุ่งเป้าไปที่จุดนี้จุดเดียวเลยครับ แล้วที่มันเจ๋งก็คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยจ้องจะเอาช่องเดียวกันนี่แหละ คือถ้าเราเป็นฝ่ายเดินก่อน เราจะเรียกมันว่าตำแหน่งที่ 18 ใช่ไหมครับ แต่อีกฝั่งนึงอ่ะเขาจะเรียกช่องเดียวกันเนี่ยว่าตำแหน่งที่ 15 คือมันเป็นแค่การมองจากคนละมุมแค่นั้นเอง แต่จริงๆแล้วมันคือจุดยุทธศาสตร์เดียวกันเป๊ะๆ แล้วไอ้การแย่งชิงพื้นที่ตรงกลางกระดานเนี่ยมันสร้างความได้เปรียบแบบชัดเจนสุดๆเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมการได้เดินก่อนมันถึงสำคัญขนาดนั้น คือในโลกของหมากฮอสเนี่ยนะครับ มันมีกฎเหล็กอยู่อย่างหนึ่งเลยนะ คนที่ได้เดินก่อนน่ะโคตรได้เปรียบ คือแบบได้เปรียบแบบมีนัยสำคัญมากๆ เพราะอะไร ก็เพราะว่าการได้เดินก่อนมันหมายความว่าเรามีโอกาสที่จะพุ่งเข้าไปยึดพื้นที่สำคัญได้ก่อนใครเพื่อนเนี่ยครับ ซึ่งตรงนี้แหละที่สร้างความแตกต่างแบบฟ้ากับเหวเลย อ่ะลองนึกภาพตามนะ ปกติเลยนะ เกมเปิดปุ๊บ คนเดินก่อนทำไง พุ่งไปยึดตำแหน่ง 18 ก่อนเลย ทีนี้พอเราไปปักหลักตรงนั้นได้ก่อนแล้วเนี่ย อีกฝ่ายก็จะเดินมาที่เป้าหมายของเขาคือตำแหน่ง 15 ไม่ได้แล้ว เพราะเรายืนขวางทางอยู่ จบเลย แค่นี้เราก็ได้คุมเกมทั้งหมดไว้ในมือแบบชิวๆแล้ว และตรงนี้แหละครับ คือจุดที่คอมพิวเตอร์มันโชว์เหนือ มันไม่เดินตามเกมที่เราวางไว้ แต่มันใช้กลยุทธ์ที่แบบโอ้โห โคตรฉลาดเลย เป็นการเสียสละที่คำนวณมาอย่างดีแล้ว เพื่อทำลายความได้เปรียบของเราให้สิ้นซากไปเลย คือพูดง่ายๆเลยนะ คอมมันอ่านเกมเราขาด มันรู้ทันว่าเป้าหมายแรกของเราเนี่ย ยังไงยังไงก็ต้องเดินไปยึดตำแหน่งที่ 18 แน่นอน ดังนั้นมันเลยเตรียมแผนดักทางไว้เรียบร้อยแล้วครับ มันเตรียมที่จะตัดหน้าเรานั่นเอง จังหวะมันจะเป็นแบบนี้เลยนะ พอเราเดินหมากตัวแรกปุ๊บกะว่าจะขึ้นไปยึดตำแหน่ง 18 ใช่ไหม คอมพิวเตอร์มันจะเดินหมากอีกตัวหนึ่งสวนขึ้นมาขวางทางเราทันทีเลย คือมันเหมือนกับจงใจยื่นหมากมาให้เรากินฟรีๆเลยครับ แล้วตามกติกาหมากฮอส เมื่อมีหมากมาให้กิน เราก็ต้องกินถูกไหมครับ คือเราไม่มีทางเลือกอื่นเลย เราถูกบังคับให้ต้องกินหมากตัวนั้น ซึ่งนี่แหละคือกับดักที่คอมพิวเตอร์มันวางเอาไว้เป๊ะๆเลย และแน่นอนครับ ทันทีที่เราเดินเข้าไปกินหมากของมัน คอมพิวเตอร์มันก็จะกินคืนกลับมาทันควันเลย และจังหวะนี้แหละ คือหัวใจของแผนการทั้งหมดของมัน แล้วผลลัพธ์สุดท้ายคืออะไร ก็คือหมากของคอมพิวเตอร์นะสิครับ ที่ได้เข้าไปอยู่บนตำแหน่งที่ 15 ซึ่งก็คือจุดยุทธศาสตร์กลางกระดานที่มันต้องการตั้งแต่แรกนั่นเอง โอ้โห มันยอมสละหมากไปฟรีๆหนึ่งตัว เพื่อแลกกับการเข้ามายึดพื้นที่ที่สำคัญที่สุดบนกระดานได้สำเร็จ สุดยอดไหมล่ะครับ ดูภาพนี้สิครับ จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะ คือจากตอนแรกที่เราเป็นฝ่ายคุมเกมแบบเต็มๆ ความได้เปรียบอยู่กับเราเกือบทั้งหมด พอโดนท่าตัดหน้านี้เข้าไปทีเดียว ปึ้ง สถานการณ์พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ กลายเป็นคอมพิวเตอร์ที่กลับมาเป็นฝ่ายคุมเกมแทน มันเท่ากับว่าคอมพิวเตอร์มันแก้ปัญหาของการเป็นฝ่ายเดินทีหลังได้สำเร็จแล้วนะครับ ความเสียเปรียบที่ควรจะมีจากการที่ไม่ได้เดินก่อน หายไปหมดเกลี้ยงเลย เหมือนกับเกมได้กดปุ่มรีเซ็ตเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง แต่ที่ต่างไปก็คือ คราวนี้คอมพิวเตอร์เป็นฝ่ายที่คุมพื้นที่ตรงกลางกระดานไปแล้ว เอาล่ะ ทีนี้พอเรารู้ความลับของมันแล้วคำถามคือ แล้วเราจะเอาไอ้กลยุทธ์เด็ด ๆ แบบนี้มาใช้เป็นประโยชน์กับเราได้ยังไง มาดูกันเลยครับ หลักการมันง่ายนิดเดียวเลยครับ ก็คือ Copy มันซะเลย คือถ้าเราเป็นฝ่ายเดินทีหลังนะ แล้วเห็นคู่ต่อสู้กำลังจะเดินขึ้นไปยึดพื้นที่กลางกระดาน ไม่ต้องคิดเยอะครับ ใช้ท่าตัดหน้าแบบเดียวกับที่คอมมันทำกับเราเป๊ะๆเลย ยอมสละหมากไปหนึ่งตัว เพื่อแลกกับการที่เราได้เข้าไปยึดตำแหน่งที่ 15 แค่นี้เองครับ ความเสียเปรียบหายวับไปกับตาเลย ทีนี้แหละครับ พอเรารู้ทันกลยุทธ์ของคอมพิวเตอร์แล้ว แถมยังเอามาใช้เองได้ด้วยคำถามที่น่าคิดต่อไปก็คือ แล้วถ้าเรากลับไปเป็นฝ่ายเดินก่อนล่ะ แล้วคู่ต่อสู้ดันใช้ท่าตัดหน้านี้สวนกลับมาที่เรา เราจะแก้เกมของกลยุทธ์แก้เกมนี้ได้ยังไง ใครที่คิดออกเนี่ย บอกเลยว่านั่นแหละครับ คือการยกระดับฝีมือการเล่นขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย